วิธีการทำให้ใครก็ตามแต่ที่เดินเข้ามาในชีวิตของคุณจะต้องหลงรักคุณหัวปักหัวปำคุณต้องปั่นประสาทส่วนนี้ครับเราเรียกว่าอะมิกดาลา การที่คนคนหนึ่งเลือกลดสถานะจากคุณไปเลือกที่จะไม่เหมือนเดิมเลือกที่จะเมินคุณเป็นเพราะสมองส่วนนี้ทำงานมากจนเกินไปนี่คือต่อมชั้นในสุดครับของสมองครับนี่แดงๆตรงนี้ครับเราเรียกว่าอะมิกดาลาครับเป็นสมองที่หนึ่งครับสมองคิดมากครับสองครับสมองโกรธครับสามครับสมองของเกลียดครับ สี่ครับสมองเจ็บใจครับห้าครับสมองที่มองว่าคุณคือจุดเจ็บครับ หมายความว่าคนที่ลดสถานะคุณปัจจุบันนี้อันเกิดจากคุณไปกระตุ้น โสตประสาทที่เราเรียกว่าอะมิกดาลาเยอะจนเกินไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดการกระทำบางอย่างที่คุณไม่รู้ตัวครับแต่แน่นอนว่าหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับคนหมดรักคุณมาจากสมองส่วนนี้ครับที่ทำงานเยอะจนเกินไปคุณจะสังเกตว่าอีกฝ่ายเริ่มจะนอนหันหลังให้คุณไม่ค่อยอ่านแชทสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับเพราะสมองส่วนนี้หรือประสาทส่วนนี้ มันทำงานเยอะจนเกินไปมันเลยไปทำให้โดพามีนไม่หลั่งออกซิโทซินไม่หลั่งคือความผูกพันมันจะค่อยๆหายไปถ้าอะมิกดาลาทำงานเยอะจนเกินไปครับแล้วทำยังไงดีครับที่กดประสาทส่วนนี้ไม่ให้มันทำงานถ้าอะมิกดาลาไม่ทำงานอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณค่าของคุณเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าอะมิกดาลาทำงานอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าต่อให้คุณดียังไงมันจะมองคุณเลวหมดเลย คนจะไม่กล้าลดสถานะคุณถ้าคุณไปกดสมองส่วนนี้ครับ คืออธิบายงี้ต่อมตัวนี้ครับในสมองเราเนี่ยมันจะรู้สึกแย่กับอะไรมากๆก็ต่อเมื่อหนึ่งครับรู้สึกว่าไม่แน่ไม่นอนสมองอะมิกดาลาเกลียดความไม่แน่ไม่นอนคราวนี้ในความสัมพันธ์ทำไมอ่ะคนมันถึงเลือกที่จะลดสถานะคุณจำไว้ครับส่วนใหญ่คนดีมักโดนลดสถานะ ส่วนใหญ่เป็นเพราะเมื่อคุณรักเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะยอมเขาครับแต่วันหนึ่งครับคุณรู้สึกว่าโอ้ยสิ่งนี้มันเยอะจนเกินไปเอ้ยฉันรับไม่ไหวแล้วเว้ยสิ่งนี้ทำไมไม่เกรงใจกันบ้างเลยสิ่งนี้ทำไมเอ้ยมันมันน่าจะคิดได้ทำไมมันถึงคิดไม่ได้วะทำไมมันถึงทำอย่างนั้นอย่างนี้คุณเกิดการระเบิดครับ คุณเริ่มเกิดการประชดบ้างครับซึ่งไอ้สมองแฟนของคุณมันมันชัวร์ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่มีทางตอบโต้เพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรคุณก็ไม่เคยปิดปากพูดมาก่อนแต่วันนี้อยู่ๆคุณระเบิดออกมาครับสมองอะมิกดาลาทำงานทันทีครับอะมิกดาลาจะรู้สึกว่าอ้าวนี่มันคือความไม่แน่ไม่นอนเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ครับอีกฝ่ายเลยรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งในความสัมพันธ์ หนึ่งจุดสอง ครับ การฟังเพื่อสวน เพราะเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ฝ่ายรู้สึกว่าเราฟังทุกสิ่งอย่างเพื่อสวนเขา อะมิกดาลานี่มันจะยิ่งทำงานมากขึ้นพอมันเริ่มเจ็บปวดมากขึ้นมันจะมองว่าคุณคือพิษภัยของชีวิต หนึ่งจุดสาม ครับการแสดงความเข้าใจครับอะมิกดาลาจะไม่ทำงานเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าเรามีความเข้าใจในมุมของเขาเพราะไอ้อะมิกดาลามันคือระบบการป้องกันตัวเองการปกป้องตัวเองการชี้เป็นชี้ตายว่าคนคนไหนควรตัดออกจากชีวิตคนคนไหนควรดึงเอาไว้ในชีวิตมันจะพยายามดึงคนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอบอุ่นเขาเข้าใจเรา และมันมีอีกเจ็ดคำพูดอีกครับจะยิ่งทำให้เขาไม่กลับมาในความสัมพันธ์อีกเลยมันจะยิ่งไปกระตุ้น อะมิกดาลามากขึ้นครับหนึ่งครับถ้าไม่มีฉันคุณอยู่ไม่ได้หรอกจะไปก็ไปเลยสองครับฉันชอบให้หรือเปย์กับคนที่รักฉันร้อยเปอร์เซ็นต์มันเหมือนคำพูดประมาณว่าเอ้ยเนี่ยคุณจะมาหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าคุณเนี่ยจะมาปิ้นปล้นฉันหรือเปล่าหรือว่าคุณจะมาเอาแค่ทรัพย์สินของฉันอย่างเดียวอีกฝ่ายรู้สึกเสียเซลล์ครับสามครับคือการที่เราพยายามบอกว่าขอได้ไหมอ่ะฉันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะปรับปรุงตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เรากลับมาคบกันอีกครั้งได้ไหมสี่ครับถามว่าคุณยังรักฉันบ้างไหมเนี่ยห้าครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับหกครับคุณมีคนใหม่แล้วเหรอ เจ็ดครับคือการขอโทษครับคุณมีหน้าที่หยุดต่อมสมองส่วนนี้ครับไม่ให้มันมองเราครับว่าเป็นภัยร้ายครับครูคมมีสามสิบสองประโยคครับ ที่พูดเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างความน่าค้นหาครับ ในตัวเองให้พิมพ์รหัสครับพิมพ์ว่าครูคมเมตตาครับ